ซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ สะบัดแขน ซ้าย ขวา
ขอเต้นตามเต้นตาม
ลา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  ท่าต่อไป
เดี๋ยวทางหลวงเตรียมสัญญาณด้วยนะทางหลวงเตรียมสัญญาณหวอด้วย
บิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด
บิดเอ้า
บิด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  บิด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  ลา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  ลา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 
นี่คือสีสันของตำรวจปัตตานีครับขอบคุณตำรวจน้ำ
ต่อไป
ตำรวจสืบสวนตำรวจตชดตำรวจทางหลวงนะครับตำรวจจราจรตำรวจพลร่ม กองพิสูจน์หลักฐานนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ซ้าย
ที่คืนนี้ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ปั่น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  ลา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  ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยนะ
เอานักเต้นเข้มแข็งหน่อยรอบนี้หมดแล้วรอบนี้หมดแล้ว วันนี้ฉายไปแล้ว3 รอบครับ รอบนี้รอบสุดท้าย ท่านี้ สุดยอด เอาลูกใครหายลูกใครหายมาด้วย ลูกใครเนี่ย ก็ไม่ต้องร้องลูก แม่ดูต้นเพลิงลืมดูลูก ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับปิดท้ายแล้วและเกมสุดท้ายที่จะเล่นกันก็คือขยะทุกชิ้นมีค่าที่ท่านยืนอยู่ใครเก็บขยะได้มากเท่าไหร่ไปรับของขวัญที่นู่นเลย สัญญาณหมอตาหลวงขอหน่อยเก้าเก้าเร็วใครเก็บขยะของขวัญจัดการเลยครับ เอาเลยเร็ว